ก็ โอ้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนคนสวยเรามาอีกแล้วเพื่อนผู้ใหญ่ตุ่มเด้อนี่ขอเซลฟี่หน่อยแม่
ขอถ่าย อุ๊ยขอ
เชิญนะคะแม่ ขอเป็นเพื่อนแม่ขอเห็นไหมขอบคุณคุณเพื่อนนะเนี่ยแต่งชุดแบบรักกันมากเลยอะคุณแม่ค่ะ ตัวเล็กมานี่ลูกมาตัวเล็กคนสวย
ดีโอ
ขอลงสื่อเนาะขออนุญาตลงสื่อ
อุ๊ยดีใจผู้ใหญ่จำได้อ่ะ
ดีใจมากจำได้ไม่ลืมไม่ลืมคนสวยจำได้
มารู้จักกับผู้ใหญ่ตุ่มนะคะ ผู้ริเริ่มโครงการ OTOP ตลาดนวัตวิถีนะคะ
นวัตวิถีบ้านศรีเทพน้อยค่ะ
อ๋อเหรอคะที่มาที่ไปยังไงนะคะ
ที่ มาก็คือว่าเดิมทีเนาะเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนวัตวิถี แล้วเราก็ได้มีการริเริ่มว่าเอ๊ะจะตั้งเป็นตลาดเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องชาวบ้านเรา
อืม
ได้มีการสร้างรายได้ มีอาชีพเสริม นอกจากเราจะประกอบอาชีพเกษตรกรรม
อ๋อ
แล้วก็มีอาชีพค้าขาย
อ๋อ
เหมือนเป็นการอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งเราพบปะกันสักอาทิตย์หนึ่งสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อสุดยอด
ก็ชาวบ้านเราก็เขาก็มีรายได้เนาะการลงทุนก็ไม่มาก เพราะว่าบางทีอาหารบางอย่างเราก็ไปหาตามธรรมชาติแบบวิถีชาวบ้านเนาะอย่างเช่นหอยปลานะคะ
อืม
ผักบุ้งผักตามธรรมชาติใครหาอะไรได้ก็นำมาขายร่วมกันนะคะ
อ๋อ เนี่ยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมชาวบ้านเรา
อ๋อมีทุกวันไหนนะคะ
มีทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ทุกวันอาทิตย์เออ
ทุกวันอาทิตย์เริ่มตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
โอ
จนถึงช่วง้บ่ายนะคะ
แล้วก็จะมีผู้ใหญ่มาคอยแบบว่า entertain อยู่ที่นี่ตลอดใช่ไหมคะ
ก็คอยต้อนรับนะคะ ลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่านเนาะอย่างเช่น
อืม
คุณเพื่อนคนสวยอย่างวันนี้นะคะ
ได้ข้าวโป่งค่ะ
กระโปรงกรอบนะคะ
ครับผมโอ
ปิ้งกัน้แบบสดๆร้อนๆนะคะ อาหารบางอย่างยกครัวมาจากบ้านเลยนะคะ
อ
อย่างเช่นขนมืตาลนะคะ
ม อันนี้ก็น่าทานนะคะน้ำใบเตยเหรอคะ
ถ้ามาอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร เป็นน้ำกระบอกไม้ไผ่ ส่วนใหญ่เราจะพยายามให้ชาวบ้าน
พี่ผู้ใหญ่ท่านน่ารักมากเลยค่ะ อธิบายแนะนำได้ดีมากๆเลยค่ะ
สะออนถ้าผักแว่นอีกแล้ว ผักแว่นผักแว่น อันนี้มีอะไรนะคะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้ไส้กรอกส้มตำ
ไส้กรอกส้มต
อันนี้ก็คือสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ก็คืออ๋อไม่ใช่ค่ะขนมจีน อ๋อน้ำยาหลายน้ำยาอ๋อมีกับข้าวด้วย
มียำด้วย มีแกงขี้เหล็ก
ขนมจีนโอ้แกงขี้เหล็กแกง
แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์ใส่หนัง
ใส่หนังโอ้โหแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์นะคะใส่หนัง
แกงป่าแกงป่าค่ะ เอาไหม แกงป่า
เออ
ขายยังไงคะ ถุงละ20ค่ะ เอาถุงละ
ต้มยำไข่ปลานะคะ ไข่ปลาเต็มหม้อเลย
ต้มยำไข่ปลา
อันนี้จะเป็นหน่อไม้บักคอบักคอนี่นะคะ ตะคอตะคอ ตะคอนะคะ อุ้ยนี่คืออะไรคะเนี่ย
หมกหน่อไม้ทอดจ้าอร่อยเลยจ้า
หมกหน่อไม้ทอดยายเคยกินไหม
อร่อยเลยจ้า
หมกหน่อไม้ทอด อันนี้ใบอะไรคะ
ผักเปาะนะจ๊ะ
ผักเปาะ
จ้า
ไม่รู้จักเลยเนาะ
ผักเปาะ
อ๋อเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ยผักเปาะอ่ะ
บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
โอ้บ้าบินอ่ะบ้าบินบ้าบิน
แล้วก็ อะไรนะทองม้วนสด
โอ้นี่น่าทานอยู่ นี่นะคะ นี่น่าทานค่ะ
ค่ะโอ้ได้เต็มเลย
เต็มไม้เต็มมือเลยนะคะเนี่ย
ทอด กล้วยบอก
โอ้กล้วยทอด นี่ไข่ผำไข่ผำ ลูกเท่าไหร่คะ
มีลูกละ20
มี20ก็มีค่ะ
นี่ 30
เดี๋ยวแตงไทย
โอ
จ้านี่
้
พันธุ์อะไรเนาะคุณป้าเหมือนแคนตาลูป
20 30
ไม่
เลย
อยากได้ลูก
โอ้ลูกใหญ่
50 นะคะ 50
เนาะ แล้วหั่นเนาะเหมือนแคนตาลูปเลยเนาะ
อันนี้ลูก แคนตาลูปผสมแตงไทย
ค่ะ
ว้าว
เพิ่งเคยเห็นเนี่ยนะ
อืม แซ่บบ่ไง
เป็นไงยาย
รสชาติ เหมือนแตงไทยเราไหม
ก็หอมหอมเหมือนแตงไทยเนาะยายเนาะ
มันแต่ว่ามันผสมแคนตาลูป
แตงอะไร
มันผสมแคนตาลูปด้วย
แตงไทย
อร่อยใช่ไหมคะ อันเนี้ยครั้งแรกที่ทานเลยนะคะอันเนี้ยที่เป็นแบบว่าแตงไทยแคนตาลูปเนี่ย
อร่อยมาก ใช่
อร่อยสุดยอด
หอมนะคะหวานหอมอร่อย
ดูท่ากินหน่อยเนอะฟินฟินฟิน
สุดยอดค่ะสุดยอด
สุดยอดเลยใช่ไหมคะ
อุ้ย กล้องหมอสวยๆเธอหรือ
ใช่ อันนี้เป็นแอปนิดนึงค่ะใช่ค่ะ
เอาหรือไหน
มีแอปไงนี่ไง
หมอพี่ชอบนะ
เห็นไหมสวยใช่ไหม
สวยมากเลยนะถ่ายยังก็สวยแม่
สวยใช่ไหม
ถ่ายยังก็สวย เออถ่ายยังไงก็ดูสวยมากเลย
เออใช่ไหมคะ ดูสวยมาก
เอาถ่ายดีแล้วก็เอามาให้ผู้ใหญ่ตุ่มลงของเขาเป็นรูปอ่ะ
สุดยอด เอาไว้ ไม่เป็นไรดองไม่เป็นไรเดี๋ยวเพาะนะคะ
จอมหมู
เจ้าหมู
นี่แหละของ
นี่ไงคะ
เจ้าหมูตั้งแต่เจิมของคุณตา
โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม
ของคุณพ่อนะคะเป็นเจ้าหมูสูตรโบราณสูตรเจ้าคุณปู่นะคะ
แยกน้ำจิ้มไหมหนูแยกน้ำจิ้มไหมคะ
นี่ค่ะ
วิธีทำไม่เหมือนใครแล้วก็แซ่บ
อร่อยเลยใช่ไหม งั้นหน่อยต้องซื้อใช่ไหมคะเนี่ยต้องชิม
ต้องน่าจะต้องไปลองชิม ถูกใจแล้วกลับมาใหม่ก็ยินดี
ต้องสั่งไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่ค่ะผสมอร่อยใช่ไหม
นี่มะตูมาเลนะคะมะตูมาเล
ผสมก็ได้
มะตูมาเลปลอดสารเพราะเราปลูกเอง
โอ
อันนี้เราป้ลูกเองหลังบ้าน
มะตูมมาเลมันจะหอม
หอมเนาะแล้วก็
กินกับลาบกับอะไรอย่างเงี้ย
ไปหั่นตะไคร้หอมกระเทียมนะคะใส่ถ้าเราอยากจะทานสุกอาจจะไปเวฟก็ได้หรือจะไปคั่วน้ำมันหน่อยๆก็ได้ให้สุกนะคะ
โอเค
แล้วก็
ได้ค่ะ
หั่นใส่ตามภาพถ้ามีใบสะระแหน่ยิ่งอร่อยเลยค่ะ
โอ้
เนาะ นะคะ อันนี้
ขอบคุณค่ะผู้ใหญ
มอบผักให้หมดเลยเพราะว่าบางคนชอบผักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ
พื้นฐานแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์นะคะภาพยนตร์ไทยแท้ๆนะคะภาพยนตร์ไทยนี่คือหนังวัวเนาะเอาเฉพาะหนังวัวนะคะหนังควายไม่เอาเกรงว่าลูกค้าจะไปใช้เศษเข้าท้อง
้
เดี๋ยวจะติดอกติดใจเนาะ
นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ
อร่อยหอม
บรรยากา ศสวยงาม เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลย <laughs> หรือ พาชมนะคะ เลย ถ้าจะเอาใหม่ไหม เผ็ดแม่บอกแล้วว่ามันเผ็ดไงใช่ไหม บอกตอนแรกว่าไม่ หรือยังไง เอา2 ชิ้น หรือไม่กิน จะกินอะไร โอเค เดี๋ยวเดินมา นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ มีส้มตำไก่ย่างนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ มา จะเอา4 ชิ้น เมื่อกี้กินยังกินไม่หมดเลยนะ น้องข้าน่ารักไหมคะ
มีดน้อย มีดน้อยเป็นกรรไกรนะเห็นไหม
น้องข้ากินอะไรคะ กินลูกชิ้นเหรอคะ กินลูกชิ้นค่ะ
ที่หนึ่งเราก็มาพบปะกันครั้งหนึ่งนำสินค้ามาขายถามว่าจะร่ำจะรวยไหมไม่รวยหรอก แต่เหมือนเป็นสร้างรายได้ อย่างน้อยได้ค่าน้ำค่าไฟก็ยังดีอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่แล้วก็มีสัมพันธภาพที่ดี ใช่ไหมคะ
ใช่มีสัมพันธภาพร่วมกันที่ดีเนาะทั้งคนบ้านเราคนบ้านอื่นโดยเฉพาะลูกค้านะที่มาจากต่างบ้านนะคะ ต่างชุมชนกันเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีเนี่ยอย่างน้องเนี่ยแต่งชุดไทยๆนะคะเหมือนเพื่อนหันนะคะ แต่งชุดไทยนะคะขอบคุณมากนะคะ
หน่อยได้มีโอกาสพบกำนันอ้อด้วยนะคะ ท่านลงมาซื้อของนะคะ แล้วก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันนะคะ แล้วก็ เอาขนมตาลมาฝากผู้ใหญ่หนูด้วยค่ะ พ่อหนูค่ะ ท่านบอกฝากไปให้ทานด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ต้องขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ โอกาสหน้ามาเที่ยวชมใหม่นะคะ แบบดูแลเป็นกันเองมากค่ะ ผู้ใหญ่ตุ่มนะคะ
ขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักมากเลยนะคะ ทั้งคุณหมอและเพื่อนหันนะคะ ที่ได้มาให้การสนับสนุน ตลาดนวัตวิถี บ้านศรีเทพน้อยของเรานะคะ โอกาสหน้าหวังว่าจะมาใช้บริการมาให้การสนับสนุนกันใหม่แบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ